สวัสดีครับชาวราศีตุลยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนะดูดวงบาย Boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีตุลหรือชาวราศีตุลสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนแรกสำหรับเดือนมิถุนายน 2567 นี้เป็นในเรื่องของการดูดวงนะครับว่าเขาคิดยังไงสำหรับตัวคุณเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรก็รับแต่พลังงานด้านบวกนะครับก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user boopaya59 นะครับเขียนไว้กับหน้าจอเราก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับที่เรามาดูกันว่าไพ่อยากจะบอกอะไรสำหรับตัวคุณเขาคิดยังไงกันบ้างนะครับ ไพ่ใบแรกของเขาคนนั้นได้เป็นไพ่ Five of Pentacles นะครับไพ่ The Sun แล้วก็เป็นไพ่ Wheel of Fortune ไพ่ King ถือไม้ แล้วก็เป็นไพ่1ไม้นะครับไพ่ค่อนข้างดูดีนะครับแต่ว่าอาจจะมีไพ่ negative อยู่ไพ่ใบเดียวก็คือไพ่ Five of Pentacles นั่นเองนะครับแปลว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณค่อนข้างดูดีมีอนาคตอยู่นะครับความรักความสัมพันธ์บางสิ่งที่เขาอาจจะดูมี negative บ้างนิดนึงในเรื่องของความรู้สึกที่อาจจะดูเหมือนกับความรักความสัมพันธ์นั้นไม่ค่อยถูกตอบโจทย์กันหรือความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะดูเหมือนกับห่างไกลหมางเมินกันบ้างในอดีตหรือในปัจจุบันแต่ตอนนี้คิดว่าเขาอาจจะดูมี passion นะครับมีความรู้สึกมีการตอบรับในเรื่องของความรู้สึกที่มีต่อตัวคุณได้ค่อนข้างดีมากๆเลยมีไพ่ The Sun คือความสำเร็จนะครับหรือเป็นการเริ่มต้นสิ่งดีๆเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งส่วนหนึ่งคทาหรือหนึ่งไม้ก็แปลว่าการมี passion มีความรักความสุขการเติมเต็มมีความรู้สึกที่มีแบบ inspiration กับในเรื่องของความรู้สึกที่มีต่อตัวเรามากขึ้นนะครับแล้วก็มีไพ่คิงถือไม้โดยเฉพาะคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่อนข้างที่จะมีอิทธิพลต่อในเรื่องของความรู้สึกที่มีต่อตัวคุณเองได้ค่อนข้างเยอะเลย Wheel of Fortune คือความรักความสัมพันธ์ที่เกิดในลักษณะของการมีความรู้สึกที่ดึงดูดใจกันหรือว่ามีความรักที่สามารถที่จะมีการปรับการเปลี่ยนแปลงหรือเข้าหากันได้ดีขึ้นเขาอาจจะมีการติดต่อสื่อสารกับในเรื่องของความรู้สึกที่เข้ามามากขึ้นหรือเขาอาจจะกลัวสูญเสียคุณไปก็ได้เนาะเพราะว่าไพ่5เหรียญมันบอกถึงในเรื่องของความรู้สึกที่เขาอาจจะดูตกทุกข์ได้ยากกับความรู้สึกหรือว่าอะไรที่ดูมีปัญหาในอดีตเนี่ยมันเริ่มที่จะมีความหวังมีการเริ่มต้นมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นสิ่งที่คุณควรทำคือคุณอาจจะต้องพยายามดูแลเอาใจใส่ตัวเขาให้มากขึ้นนะครับแล้วก็เติมเต็มในเรื่องของ passion ของตัวคุณเองแล้วคุณจะได้รับโอกาสในสิ่งที่คุณนั้นปรารถนาได้เช่นกันนะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อในเรื่องของไพ่นะครับว่าเขาคิดยังไงเพิ่มเติมสำหรับตัวคุณกันบ้างนะครับ ไพ่ The Justice 5 ไม้นะครับ 5 ไม้ 5 เหรียญมา ว้าว 10 ถ้วยมาแล้ว ราชินีถือดาบ ไพ่สุดท้ายคือไพ่ The Tower อิทธิพลใต้สำรับเป็นไพ่ The Magician นะครับ โอเคครับ ความรักความสัมพันธ์นะครับ บอกเลยว่าคุณกับเขาอาจจะมีประเด็นมีปัญหามีอะไรที่ต้องมีปัญหาใจกันแหละ มีอะไรที่ดูยากลำบากในช่วงแรกนะครับ 5 เหรียญกับ 5 ไม้มา แต่ว่าตอนนี้ถ้าสมมติตัวคุณเองต้องการที่จะมีในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่อยากจะ ทำทุกอย่างให้มันเคลียร์หรือมันชัดเจนมากกว่านี้นะครับ ขอให้คุณพยายามค่อยๆจบปัญหาตรงนี้นะครับ โดยการที่เราอาจจะต้องพยายามแบบมีความรู้สึกที่มีการเปิดใจ การยอมรับในเรื่องของความรู้สึกของเขามากขึ้นกว่านี้ เพื่อที่เขาจะได้มี passion ต่อความรู้สึกที่มีแรงดึงดูดต่อตัวคุณเองมากขึ้นนะครับ หรือว่าให้เวลากับสิ่งที่เขาอาจจะต้องปรับหรือ control ไพ่ The Magician มาแล้ว เพราะว่าเขาจะสามารถปรับและ control ตัวเองได้ดีขึ้น มีไพ่ใบนี้คือไพ่ Justice ด้วย Justice เนี่ยแปลว่าเขาอาจจะกำลังค่อยๆปรับค่อยๆเคลียร์ให้กับตัวคุณได้ดีขึ้น เพราะราชินีถือดาบแปลว่าตัวเขาเองเนี่ยคิดว่าตัวคุณนะครับอาจจะดูมีความรู้สึกที่มีความกดดัน หรือว่าอาจจะดูเหมือนกับไม่ยอมให้กับตัวเขานะครับคำว่าไม่ยอมแปลว่าบางทีเขาอาจจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะดูเหมือนไม่ค่อยชัดเจนสำหรับตัวคุณ คุณอาจจะต้องการปรับต้องการเคลียร์ต้องการที่จะให้ทุกอย่างมันแบบ หาสาเหตุหามูลความจริงให้มันเป็นแบบ เหมือนมีเหตุผลที่ฟังได้มากกว่านี้อะไรประมาณนี้นะครับ เพื่อที่จะจบปัญหาลงไปเนาะ The Tower ดังนั้นเนี่ยคือไพ่อยากจะบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยกำลังที่จะเคลียร์นะครับความรู้สึกหรือพลังงานสิ่งต่างๆเหล่านี้แต่คุณคงจะต้องให้เวลากับในเรื่องของความรู้สึกในสิ่งเหล่านี้มากขึ้นกว่านี้อีกนิดนึงเนาะเพื่อให้เขา control ในเรื่องของปัญหาสิ่งต่างๆให้มันลงตัวได้มากกว่านี้ มีไพ่10ถ้วยนะครับกับ Magician มา มันมีโอกาสที่เขาจะเคลียร์ได้นะกับในเรื่องของความสัมพันธ์และทำให้ความรักของคุณนั้น successful ได้เหมือนเดิมนะครับหรือว่ามีโอกาสที่จะได้ commitment อีกครั้งหนึ่งเพราะว่า10ถ้วยกับ Magician มาแปลว่าคุณกับเขายังไม่น่าจะจบกันนะครับถ้าคุณยังไม่ไปทะเลาะกันมากขึ้นหรือไม่เติมแบบ น้ำมันราดน้ำมันลงกองไฟอะยังไงความรักความสัมพันธ์ของคุณมันก็อาจจะแค่ เขาเรียกอะไรดีล่ะเหมือนกับอาจจะแค่ดูมีปัญหาหรืออาจจะต้องค่อยๆปรับหรือเคลียร์กันเท่านั้นเองแต่สุดท้ายอ่ะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าตัวคุณเองรู้จักใช้ความคิดในการที่จะปรับแล้วก็จูนกันให้มากกว่านี้นะครับเนาะมันถึงจะทำให้ความรักของคุณนั้นไปต่อได้ในทิศทางที่ดี10ถ้วยแปลว่าข่าวดีที่คุณอาจจะได้รับโอกาสในสิ่งที่มันเป็นความแบบสุขแล้วก็สมหวังจนทำให้ได้คอมมิตเมนต์ต่อกันอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับและยังมีไพ่ของการเริ่มต้นเนาะไพ่ของการที่มีการปรับการเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีไพ่หนึ่ง คทา1ไม้มาด้วยนะครับรู้ไหมครับว่าใบเนี้ยจริงๆไพ่ปริศนาของอันเนี้ยครับเขาบอกว่า มีไพ่เหมือนผู้หญิงที่เป็นคนยากไร้ถูกไหมครับส่วนอันนี้เป็นผู้หญิงที่แต่งตัวหรูหรามากๆเลยมันคือการเปลี่ยนผ่านจากสิ่งที่เรากำลังลำบากแบบเนี้ยกลับไปสู่ความรู้สึกที่มีความมั่งคั่งแบบนี้ได้วงล้อแห่งโชคลาภเปลี่ยนตัวคุณนะครับให้มันเป็นในสิ่งที่คุณน่ะ ดูอาจจะไม่มีค่าในสำหรับเขาหรือเราไม่มีค่าในสำหรับความคิดของเราแต่เราจะมีค่ามากขึ้นในวันที่เรามีความรู้สึกที่ตื่นรู้กับในเรื่องของความรู้สึกหรือว่าอะไรที่มันมีแรง passion ใหม่ๆที่จะเข้ามานะครับมันก็จะทำให้เรามีอนาคตในเรื่องของความรู้สึกที่ตอบรับได้ก็ไพ่ The Sun มามันเป็นการเริ่มต้นสิ่งดีๆ1ไม้นะครับ1คทานะมันแปลว่าตัวเราเองอาจจะมีโอกาสที่จะมีความสุขความสมหวังเห็นไหมครับพอเอาดวงจันทร์ดาวอาทิตย์มาทับปุ๊บเนี่ยมันจะบดบังเห็นไหมครับบดบังในเรื่องของความเป็นคนก่อนของตัวคุณได้ดีขึ้นเห็นไหมครับดังนั้นเนี่ยคือไพ่อยากจะบอกว่าเขายังมี passion กับคุณมากๆเลยเขายังมีความรู้สึกอยากจะเริ่มต้นกับในเรื่องของความสัมพันธ์ขอให้คุณ พยายามคิดหรือทำอะไรเนี่ยโดยการที่ต้องแบบไม่เด็ดขาดเกินไปพยายามอารมณ์อร่วยกันบ้างหรือว่าให้ในเรื่องของการที่ต้อง เวลากับในการตัดสินใจนะครับพร้อมคือพร้อมไม่พร้อมก็คือต้องให้เวลากันเพื่อที่จะทำให้ทุกอย่างนั้นมันลงตัวนะครับนะถ้าเราแบบเร่งเกินไปรีบเกินไปใช้อารมณ์เกินไปบอกเลยว่ามันอาจจะทำให้ปัญหาสิ่งเหล่านั้นน่ะไม่ได้จบลงไปง่ายๆนะครับมันก็อาจจะยังมีสิ่งที่ต้องค้างคาใจดังนั้นเนี่ยเขาอะต้องการที่จะให้คุณนะครับโดยการที่จะต้องแบบอารมณ์อร่วยกันคุยกันหรือว่าอาจจะต้องใช้เวลากับการพัฒนาแล้วก็มีสติกับการที่จะควบคุมอารมณ์ความรู้สึกเพื่อที่จะทำให้ทุกอย่างนั้นไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับอย่าเพิ่งวอกแวกในสถานการณ์ในสิ่งเหล่านี้จนเกินไปอย่าเพิ่งอินอยู่กับความรู้สึกในอดีตหรือว่าอะไรที่มันเป็นสิ่งที่มันเป็นคนเก่าอะที่ไม่ใช่คนใหม่นะครับเราต้องปรับและเปลี่ยนแปลงตัวเองด้วยเพื่อที่จะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณนั้นยังคงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับเป็นประมาณนี้เนาะ เพราะคุณยังมีแรงดึงดูดใจเขาค่อนข้างเยอะนะครับเท่าที่ดูเนาะเพื่อที่จะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณนั้นลงเอยไปในทิศทางที่ ดีมากกว่าเดิมนะครับก็ฝากไว้ประมาณนี้มีโอกาสได้คอมมิตเมนต์ได้จาก10ถ้วยด้วยนะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ